สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำเมนูง่ายๆแบบสไตล์พอลล่าค่ะ อากาศหนาวเย็นทำต้มจืดวุ้นเส้นหมูสับใส่ผักกาดคอสทุกคน ก่อนอื่นก็มาปรุงน้ำต้มก่อนนะคะ คนอหมู1ก้อนค่ะ พอลล่าจะปรุงน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะทุกคนนะคะ ตามด้วยเกลือชมพูค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำค่ะ ทำง่ายๆแบบสไตล์พอล่าทุกคน อันนี้หมูสับหมักไว้เรียบร้อยนะคะ พอล่าก็จะมาปั้นหมูนะคะ ลงไปต้มนะคะ ต้มจืด พอล่าก็จะใช้มือนะคะ ใช้มือปั้นเลยค่ะทุกคน ทำทานเองเนาะ ไม่ต้องใส่ถุงมือหรอกค่ะ เราก็ทำตามใจชอบของเรานี่แหละค่ะ ปั้นหมูเป็นก้อนเลยนะคะ ลงเลยค่ะ หมูพอล่าก็สับเองนะคะ สับเองหมักเองค่ะ เป็นเนื้อส่วนคอหมู ก้อนเขาก็จะใหญ่เล็กต่างกันตามใจชอบเลยค่ะทุกคน ต้มเส้นหมูสับจัมโบ้นะคะ หมูนี่หมักอร่อยแล้วค่ะนะคะ หมักถึงเครื่องเลยค่ะ ล่าก็จะปิดฝาให้หมูสุกก่อนนะคะ หมูก็สุกเดือดแล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เอ๊ะ หมูใหญ่ไหมคะทุกคน <laughs> ก้อนเบลอเบล่าเลยจัมโบ้ ตอนนี้หมูสุก วุ้นเส้นสุกนะคะ ก็ใส่ผักกาดคอสนะคะ ลงไป พอล่าไม่ได้ใช้ผักกาดขาว ก็คล้ายๆกัน แต่ผักกาดคอสเขาจะนุ่มกว่ากันเนาะ นุ่มซอฟต์อร่อย ต้มไม่นานค่ะทุกคน ผักเยอะเลยนะคะ ปิดฝาให้ผักยุบนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสค่ะ ตอนนี้สุกแล้วเดือดเต็มที่มาชิมรสนะคะ ต้มจืด จืดจริงๆ ค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน จืดวุ้นเส้นเนาะ ผักกาดคอส หมูสับจัมโบ้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ โรยด้วยต้นหอมนะคะ มาทานต้มจืดหมูสับจัมโบ้วุ้นเส้นผักกาดคอสนะทุกคน ซดคลายหนาวร้อนๆ ค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ